สวัสดีครับกับพวกผมกับกายแคสเกมครั้งหนึ่งเป็นกายเอ็กวันเกมเมอร์ตอนนี้เราอยู่กับเกม Undertale กันอีกรอบนะฮะ เกม Undertale ในตอนนี้ก็ หลังจากที่ตกมาใน ตัวถังขยะแล้วครับผมไอ้ลัง ตอนนี้เป็นถังขยะ คุณจะสังเกตได้ว่าผมอยู่ในส่วนของที่เป็น Napstablook House ก็ก่อนหน้านี้ได้สู้กับไอตัวหุ่นที่ไว้ซ้อมอะครับผมมันเกิดโมโหขึ้นมาเพราะว่ามีคนไปตีมันแต่ตอนนี้ มันได้ล้างแค้นแล้วคราวนี้มันก็ได้ช่วยไอ้ผีในตอนแรกที่ชื่อ Napstablook ได้ช่วยผมไว้ แล้วเขาก็เชิญผมไปที่บ้านเขานี่บ้านเขาอยู่นี่ ลองเข้าไปดู ฮัลโหล โอ้ เธอมาจริงด้วย ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้เตรียมตัวนะ มันก็ไม่มากหรอกนะแต่คิดว่าเธอคิดว่า ทำฉันคิดว่าให้เธอคิดว่านี่คือว่าของเธอแล้วกัน เออ ฉันจะฟัง เสียงอะเหรออะไรสักอย่างก็ได้ โอ้เธอหิวเหรอ ฉันว่าฉันจะให้เธอบางอย่างจะให้เธอกินบางอย่างน่ะ นี่คือ แซนด์วิชผี คุณพยายามจะกินมัน ใช่ คุณแค่กัดไปคำเล็กๆไปยัง ผีแซนด์วิช แล้วมันก็หายไปอย่างนั้นเลยโอ้ ช่างมันเถอะ เดี๋ยว ก็หลังจากที่กิน อะไรไปแล้วฉันว่าน่า ฉันน่าจะนอนอยู่ที่นี่นะมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวฉันทำตลอดถ้าอยากเธอต้องการก็มาเจอกับฉันนะ หมายถึงมันจะให้เรานอนนะครับผมโอเค ตามฉันแล้วกัน เอาล่ะ ตอนนี้แหละเราไม่ควรทำอะไรนะและอย่าขยับด้วย แล้ว ถ้าขยับก็ถ้าอยากจะลุกมาไหนก็ขยับได้เลยนะ มันมีอะไร มันไม่น่ามีอะไรมั้งฮะ อ้าว What นี่มึงสองตัวดูดกัญชามาปะเนี่ย โอ้เห็นดาวเพียบเลย มันคือดาว ดาวมากมายบนท้องฟ้า โอ้แมน ผมว่าไอ้ที่มันแกกเมื่อกี้เนี้ยมันคงไม่ใช่ แซนด์วิชแล้วแหละกัญชาชัวร์เลย ปาพอเลิกเมาได้ละ ก่อนนะมันเจ๋งใช่ไหมล่ะขอบคุณนะ ไปละเฮียเดี๋ยวเมาตาม ผมไปดีกว่าเดี๋ยวเมาตามแน่นอนฮะ <laughs> อันนี้เป็นร้านคุณเต่าผมเผลอ save ไงจริงๆผมว่ากัดจะเล่นต่อตอนต่อสู้ให้ดูแต่ก็เอาเถอะผมก็ไม่ว่าอะไร มันก็ตอนนั้นมันก็สำคัญอยู่แต่มันก็ไม่ได้อะไรมาก เจ็บ และเต็มไปด้วยการมีชีวิตที่ต้องยอมแพ้กับพวกมนุษย์ 7นักเวทมนต์ ได้ขังพวกเราไว้ใน underground ด้วยเวทมนต์ ทุกอย่างสามารถเข้าไปได้ แต่มัน ต้องมีพลังมากพอที่จะสามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้ และมีทางเดียวที่จะสามารถล้มสลายพลังนี้ได้ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือพลังทั้ง7ของดวงวิญญาณทั้ง7เพื่อไปทำลายบาเรีย จะ จึ๊บ เลย ก็มันไม่มีทางที่มนุษย์จะมาได้ เว้นแต่ถ้ามันเขามาเขาจะติดอยู่ที่ตลอดไป โอ้อะไรเนี่ย จิบุบ อ๋อ ทำการเปิดทางนะฮะ เซซามิจงเปิดจิ <laughs> ไปต่อนะฮะเราจะเล่นดำเนินเกมเร็วนะฮะ อุ๊ปส์ ตัวละครตัวพิเศษกำลังโผล่มาเพื่อจะมาทำลายคุณ วัด แบ่งกรรมแม่ง คุณเบ่งกล้ามใส่จิมมี่ไม่ นั่นมันไม่น่ารักเลยโอ้ ฉันชอบเลยแบบเนี้ยไม่ เราใช้เก็บกล้ามนะฮะเหลือแค่2 คนแล้วเหรอฮะ วัด อ๋อเราเป็นดิจิตอล คุณแบ่งกล้ามพยายามมากเลย เขาแบ่งกล้ามมากไปจนออกจากห้องไปเลยคุณชนะอีออกซิโกโถเว้ย ฮะ จ้างอะไรเนี่ย เฮ้ยทิมมี่ ตัวตะกี้นี่หว่าที่มันเก็บกล้ามอ่ะ เฮ้ยฉันคือทิมมี่ ตะกี้คือฉันนี่คือเพื่อนฉันเองทิมมี่ วัด save กัน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่คือเห็ดเต้นนี่คือเห็ดเต้น ก็แล้วแต่ว่าจะเรียกอะนะ บึบ ก็สัญลักษณ์แบบนั้นแหละที่ทำให้ฉันติดอยู่ที่นี่แหละ ฉันเต้นนี่จนหลุดเลยแหละฉันต้องการจะหนี วัด นี่มันตัวอะไรเนี่ยทิมมี่ อาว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 า มนุษย์มันน่ะน่ารัก ต้องการอะไร โอ้ยทีนี้เข้าสู่เทมช็อปนะ อะไรเนี่ย ฮิว2วัด เฮ้ยอะไรอ่ะโคตรแพงเลย คือมันของเดียวกันแต่มันขายคนละราคา for sale คือ จะบอกนะ ขาย ว้าแต่ไม่ได้เป็นคนด้วยเหรอ คือคุณลองดูดีฮะ ถ้าเราซื้อเทมมี่เฟกในราคา1 บาท เราไปขายมัน มันขอซื้อ3 บาท เราโกงมันไปเปล่าวะ แต่ผมไม่ค่อยสนใจอ่ะ งั้นออกเถอะไร้สาระ บอย ไปละ หมู่บ้านทิมมี่ อ้าวทางขาด ทางนู้นมันมีทางไปต่อได้หรอ นั่นไง I see that I see that man What the คุณเข้าไปหามอ โมสโม ไปอ้าว อะไรเนี่ย อ่ะจีบก็ได้ Bro เฮียอะไรเนี่ย What the fuck What the fuck man What the fuck ไม่ กูกอดมันก็ได้ Gosh ดูแล้วล่ะเฮียปากก็รำคาญ แต่ไม่ได้ด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ ลายดาวอ่ะ What the fuck man What the fuck ไม่ได้เหรอ อันหักอ่ะ โอ้ no man แม่สายเมอร์ซี่โคตรอันตรายเลย ผมว่านะ ไอเทม กินกันแล้วกัน ฮะ วัดด็อกสลัดด็อกสลัด เจ้าเบย ตอนนี้ช่องกินของผมเต็มแล้วฮะ ก็เตรียมตัวสู้กับอันไดนะครับต่อไปแล้วแหละฮะ ถ้าไม่มีเทียนหรือ เวทมนต์ มันจะไม่สามารถพาเรากลับบ้านไปได้บล็อก monster ก็เลยต้องใช้คริสตัลในการนำทาง อ๋อ เข้าใจละ ตัน จูดู วิวู วัด วชัวกับอารอนเปิดตัว เอาชัวกันเลยว่า clean คือนี่ทำไมถึงสะอาดนะ เก็บใส่เขียวกัน ไป เรียนรู้เหรอได้เลย ไม่เอา อะไรของพวกแกเนี่ย แบ่งกล้ามใส่ ว้าว อุ้ย มากินก่อนละ สลัด เรียนรู้เหรอมาที่ห้องฉันสิ ฮอบบี้อ๋องมานานดีเลทมันไม่ใช่ห้อง แบ่งกล้ามอีก เจ๋วเลยไม่เจ๋วครับ อะไรคอผมเนี่ย เขาแบ่งกล้ามมากเกินไปจนหลุดออกจากห้อง55โกเจ๋วเบย ไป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  go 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 เย่รอดแล้ว หรือเปล่าวะ รู้สึกลางไม่ดีแหละ แช่แช่อุ้ยย่า หรือสงสัยต้องมีให้หลบ เอ้าตักไม้นะ behind you หลังนาย หลังกูมีอะไร Nope There's enough 7 ของวิญญาณมนุษย์ ด้วยพลังทั้ง7ของมนุษย์พระราชาแอสกอร์ดิเมอร์ จะเป็นพระเจ้า ด้วยพลังนั้น แอสกอร์ จะปลดปล่อยพวกเราจากบาเรีย พวกเขา ที่สุดพวกเขาจะสามารถ ออกไปจาก ที่นี่ได้ และทำให้พวกเรากลับ แป๊บนึงนะฮะ เข้าใจไหมมนุษย์ นี่แหละคือทางเลือกที่เราต้องทำ อย่าแพ้ซะวิญญาณ เอามาให้ฉันซะดีกว่า มาดิ เข้าไปหัวใจ อันใดฉันจะช่วยเธอสู้เอง มาได้ถูกที่มากเลยฮะ โย เธอทำได้แล้วไงอันใดน่ะอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เธอกำลังได้นั่ง เธอต่อสู้นะ เดี๋ยว เธอสู้กับใครอ่ะ เฮ้ย จะบอกพ่อแม่ฉันนะว่าฉันอยู่ที่นี่ เย่เย่ ขอบคุณนะไอเด็กน้อยกูรอดแล้วโว้ย มีดีไปทางแล้ว ฮะ ผมไม่ต้องสงสัยหรอกคงไม่ได้อะไรมากหรอกมั้ง คุณได้ยินเสียง คนคุยกัน ถ้าฉัน ขอสัญญาไหมว่าเธอจะไม่หัวเราะฉันน่ะ คุณได้ยินเสียงสนทนา ใช่ฉันไม่หัวเราะหรอก คุณได้ยินเสียงสนทนา วันหนึ่งฉันจะปีนขึ้นไป บนภูเขา และไปยืนอยู่กลางท้องฟ้า แล้วมอง ลงมาข้างล่าง นี่คือคำอธิษฐานของฉัน คุณได้ยินเสียงหัวเราะ เฮ้ย ไหนเธอบอกว่าเธอจะไม่หัวเราะฉันไง คุณได้ยินเสียงสนทนา ขอโทษมันน่าขำน่ะ นั่น เพราะว่านั่นน่ะ คือคำอธิษฐานของฉันเหมือนกัน อ๋อเฮ้ยตาม ที่นี่มันยังเป็น นางฟ้า หรือเรื่องที่เราได้ยิน ที่มาจากข้างบนนั้น หวังว่ามันจะกลับหวังว่าเขาจะกลับมาในเนื้อกาวที่ว่างเปล่านี้ อุ้ยสะพาน กูจะตกไหมเนี่ย ไม่นะโอเคไปเลยดีกว่า โย มึงอีกแล้วเหรอ ว่าไงครับ โย ฉันรู้นะว่ามันแต่ ฉันจะถามเธอบางอย่างน่ะ น่า ฉันไม่เคยถามเธอแต่ว่า โย เธอคือมนุษย์ใช่ไหม <laughs> น่าฉันรู้อยู่แล้ว ก็นั่นแหละสิ่งที่ฉันรู้ฉันหมายถึง อันใดบอกฉันนะ เขาบอก ให้อยู่ห่างจากมนุษย์ซะ มันก็เหมือนแบบ มันทำให้เธอกลายเป็นศัตรูหรืออะไรบางอย่าง ฉันคิดว่ามัน <laughs> นะ พูดบางอย่างสิฉันจะได้เกลียดเธอ ขอร้องละ ไม่อะ โย่อะไรอะ งั้นถ้าเธอไม่ทำฉันทำเอง โย่ฉัน เกลียดเธอนะ โถ่เอ้ย มันยากจัง ฉันจะกลับบ้านแล้วตอนเนี้ย กลับบ้านดีๆนะอย่าล้ม โย่เดี๋ยวช่วยฉันด้วย เฮ้ย อะไรอะไม่ มึงเข้ามาอีกนิดดิ มาก่อนมาเร็ว จะยังไงอ่ะ เย เพื่อน ถ้านายทำไรเพื่อนฉันแล้วก็ ผ่าฉันก่อนสิ เอาปะล่ะ มึงฆ่า monster เองได้ปะล่ะ ถอยไป น่อเจ๋งเลยเด็กน้อย เธอไปแล้วโย เธอช่วยฉัน ฉันว่าเธอคงจะเป็นศัตรูที่ดีแหละนะ <laughs> ฉันไม่เคยได้เพื่อนแบบนี้มาก่อนเลย น่าฉันต้องไปฉันต้องกลับบ้านจริงๆแล้วนะ ฉันพนันเลยว่า เขาจะเป็นห่วงเรื่องฉันน่ะ เจอกันนะเพื่อน ไปแล้ว ไม่กล้าทำกูละสิแฮ่ เพราะกูมันเก่งไง และละตัน นี่อุ้ยมีทำด้วย อะไรกะ มนุษย์ เอ้ย เจ็ด วิญญาณมนุษย์และคิงแอสกอร์จะกลายเป็นพระเจ้า6นั่นเป็นจำนวน ที่เก็บมานานแล้วเข้าใจไหม ถ้าผ่านเธอไปดวงที่7วิญญาณดวงสุดท้าย โลกก็จะเปลี่ยนไปใหม่อย่างแรกหรืออะไรก็ตาม หรือใครคิดว่ามันมาไกลมากแล้ว บอกสิ ว่าเธอน่ะเป็น ทุกอย่างมันเริ่มเมื่อนานมาแล้ว อ่ะมึงจะดราม่าอะไรมึงเข้ามา ไม่เธอรู้อะไรไหม ช่างมันดิ ใครสนละวะ พี่แค่อยากจะมึงตายแน่ วัด อุ้ยปิงด้วย มึง ที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ขวางทางความฝันและความหวังด้วย อัลฟี่บอกในหนังสือน่ะแต่มันก็ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ แต่ก็นะด้วยระบบอันยิ่งใหญ่และก็ฟาวี่เซนโตแมน แต่นายล่ะ ไอตัวตลกเอ้ย ซ่อนอยู่หลังเด็กและไม่ยอมหนี แล้วก็หนีไปทั้งๆอย่างนั้น อย่าคิดเลยนะว่าฉันจะลืมไปน่ะ โอ้ มันทำให้เธอรู้สึกแตกต่างหรือเปล่าเนี่ย แต่เธอรู้อะไรไหมทุกคนน่ะ อยากจะให้มึงตาย ใช่แล้วล่ะมนุษย์ ถ้าเธอยังยืนตรงนั้นมันคืออาชญากรรม ชีวิตเธอน่ะ จูบมันทับเส้นกับความอิสระของพวกเรา ตอนนี้ ฉันได้ความรู้สึกของทุกคนมาอยู่ที่หัวใจของฉันแล้ว ทุกคน รอที่จะออกไปจากที่นี่ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้น ถ้าเธอยังไม่ตายอยู่ตรงนี้แหละนะ นี่มนุษย์ ทำให้มันไม่จบเร็วเข้าตอนนี้เลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าความปรารถนาของ monster มันเป็นยังไง ก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวสิ เอาละแล้วเขาจะให้แม็กแล้วฮะผมมาตัดคลิปด้วย มันท้ามาผมก็ต้องจัดไป นั่นแหละมาละ ไม่มีทางวิ่งอีกแล้ว มาแล้วนะ ชัด อ้าวเปิดการ์ดได้ไอ้ตั้งการ์ดได้ อันดับแอคแท็ก วัด คุณบอกนะว่าไม่อยากสู้แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ใช้สีเขียวเพราะฉะนั้นเธอไม่สามารถหนีได้ มีทับซ้อมด้วย ไม่เร็วนี่แล้วแบบนี้ล่ะ อ่ะฮะ ดูเหมือนว่ามันจะได้จบแบบสวยๆนะ สวยมึงดีครับ อุ๊ย แต่ตอนนี้แสงสว่างมันกำลังจะอยู่ที่ฉัน ฉันไม่ปล่อยให้เธอหนีไปหรอก ก็กูจะหนีไง ฉันเตือนเธอแล้วนะ ใครสนวะ ไม่ได้แดกเว้ย เฮ้ยนี่ไง เมื่อกี้เนี้ย อุ้ยโถกดผิด ไม่รู้แล้วกูหนีแล้วโว้ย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 ไม่ไม่ไม่อย่าจับนุ้งThe fuck จะไม่ให้เธอหนีไปครั้งที่สอง นุบ ไปจับฉันไม่ได้หรอก เธอจะฉันไม่ได้หรอกอันใด วัด จะฆ่าเธอกันมันง่ายอย่างกับปอกกล้วยเลยแหละ หยุดทำเรื่องแบบนี้สักที ฝัดไม่ได้แดกอีกรอบ เจแมน เฮ้ยไปกินฟรีได้แล้ว ลันโวยลันโวย ไปแล้ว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  ยินดีต้อนรับสู่อ้ายอีกแล้วเหรอ อ้าว จะดีได้แค่ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ อาณาโจมตีสแปร์ อัฟฟี่บอกฉันว่ามนุษย์อะมีพลัง มีความมุ่งมั่น ใครสนครับ ผมอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงน่ะ อ๋อ ครับ กินก่อนฮะกินก่อน ผัดพายอะไรสักอย่างเอาเถอะ โอ้ย ปล่อยผมปล่อยอะไรปล่อยผมไม่เถอะผมแค่คนธรรมดาไม่รู้อีหน่วยเน่นั่นเอง โอ้ย อันนี้ล่ะ ตอนนี้ล่ะ ฮ่าฮ่า ตายไปซะไอเด็กน้อย สัตว์เอ้ย ไรวะกำลังมันเลย โอเคฮะเดี๋ยวผมขอ ไม่ได้ตัดสิเขาเรียกว่าอะไรขอ สกิปช่วงนี้ก่อนนะฮะมันจะได้เผื่อว่ามันจะได้นั่น โอเคฮะการในครั้งท้ายขอให้รอด ไปละโว้ย ใครโทรมาว่าเฮ้ยไงเป็นไงมั่งฉันกำลังคิดน่ะนายกับฉันและอันใดควรที่จะไป หาที่ทำว่างๆว่างๆมากก็จะไปกับฉันนะ แล้วก็เจอกันที่บ้านฉันด้วยฉันคิดว่าน่าจะทำให้พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีขึ้น ไม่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  fuck you bitches หยุดวิ่งหนีได้แล้ว ผมไม่แดกก่อนนะ บัสพายไม่หยอดแล้ว น่าตายไปซะไอ้ปลายาอ่อนได้ ไม่นุบนุบนุบ you can cut it you cut it me no รันโวย รันโวยรันโวยรันโวยไอ้แสนไม่ไม่ โอ้ย อะไร อ้าว มาสิ เกาะมันร้อน ฉันไม่สามารถแต่ฉันยอมไม่ได้ ว่าไงฮะ เป็นไร เธอกำลังเหือดแห้ง เอ้ย อ่ะไปได้เอาก็เอา อันนี้ คุณให้น้ำกับอันไดใช่ อันนี้กดน้ำนะไปดีมาดีเด้อ อ่ะโอเคไปเดี๋ยวผมตายแล้วมั้ง อ้าวมองคนดูอีก ยัง เฮ้ยอะไรของเขาวะ ช่างเถอะไป ไม่กลับมานะ โอเคฮะเดี๋ยวเหมือนเรารอดแล้วฮะไอ้สองคนนี้ใครเนี่ย ขอโทษนะอันใด เหมือนจะบอกว่าเราควรอยู่แค่ตรงนี้น่ะ ก็ เหมือนพวกโรยัลการ์ดนี่แหละ ส่วนพวกเราก็แค่บล็อกทางไปลิฟต์เท่านั้นแหละ นะตามนั้นแหละ ถ้าลิฟต์ใช้ไม่ได้ก็ไม่มีใครผ่านไปได้อันใดบอกมางั้นอ่ะ โอเคตรงนี้คือแลบ นี่คือ อะไร ทาละลาฉันคือนักท่องเรือ หรือเป็นร้องเธอผู้หญิงเหรอ ไม่มีใครสนใจหรอก เฮ้ยฉันรักที่จะ ขี่เรือของฉันเธอจะไปได้ไหม ไปก่อนนะผมถึงบางทีเธออาจจะชอบก็ได้นะ มัน fast travel อะไรงี้ save ครับผมโอเคเรามาถึงหน้าทางเข้าของตัวลิฟต์แล้วนะครับผมข้างในอุ๊ย นอนอัตโนมัติด้วยอยากจะรู้ว่าข้างในลิฟต์นี้มันมีอะไร แล้วก็อันใดจะมาตามอยู่ไหม หรือมีเรื่องสุดกวนตีนให้เราพบเจออีก เจอกันในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แชร์